รูปที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ถ่ายจาก vivo V30 5G เครื่องนี้แบบจบหลังกล้อง ไม่มีการ process ต่อแม้แต่นิดเดียว และยังมีอีกหลายภาพนะคะ ที่ผมอยากจะพาทุกคนมาพิสูจน์ไปพร้อมๆกัน ว่าทำไมผมถึงให้เจ้าเครื่องนี้กลายมาเป็นมือถือในกลุ่มราคาหมื่นกลาง ที่สามารถถ่ายคนได้ดีที่สุดได้เทพที่สุดในโลกนะตอนนี้ มันจะจริงหรือเปล่ามันจะเวอร์ขนาดนั้นหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย กำลังนั่งคิดอยู่ว่าปกติคำว่าเทพแห่ง portrait นะคะอุ้มเนี่ยจะมอบให้มือถือกลุ่ม flagship นะหรือว่ามือถือจอพับได้ราคาแบบแพงๆโหดๆไปเลย นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่อุ้มรู้สึกว่า vivo V30 5G เครื่องนี้ทำถึงว่ะมันกลายเป็นมือถือนะคะ ที่ถ่ายคนได้แบบโคตรสวยมากๆเลย ทีนี้ความสวยของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอุ้มจะใช้อย่างนี้ละกันเกณฑ์ในการวัดว่ามันสวยหรือเปล่านะคะก็คือแบบที่เราถ่ายให้ก็คือนางแบบเนี่ยรู้สึกว่าเออสวยฉันน่ะสวยนะ หรือว่าตัวเราเองที่เป็นตากล้องนะคะ รู้สึกภาพมันออกมาแล้วแบบอุ้ยมันถูกใจเราใช่ไหมอย่างเราเองเนี่ยเราไม่ใช่เป็นแบบว่าตากล้องมืออาชีพ คนที่เราจะถ่ายให้นะคะ ก็มีถ่ายแฟน ถ่ายลูกถ่ายหลานถ่ายเพื่อนอะไรแบบนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่จะวัดได้เลยก็คือเขาเนี่ยดูรูปแล้วเขายิ้มเปล่าเขารู้สึกว่าเอ้ยเขาชอบไหมอะไรแบบนี้นะอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างภาพหนึ่งละกันที่อุ้มยกมานะคะ ตั้งแต่แรกเลยทำไมอุ้มถึงอยากจะพามาดูภาพนี้ค่ะ สิ่งที่เรียกว่าองค์ประกอบมันครบนะทุกคนเวลาถ่าย portrait นะคะ สิ่งแรกที่เราจะดูก็คือดูหน้าคนใช่ป่ะดูหน้านางแบบหน้าดี มีการเก็บนะคะเก็บหน้าเนี่ยเก็บแก้มเก็บเหนียงเนี่ยให้ประมาณนึงเนาะมีการแบบว่ายกกระชับอารมณ์เหมือนไปยกกระชับมานะ หรือว่าแบบเรื่องของใต้ตาอะไรแบบนี้นะคะ ก็ช่วยเก็บให้ประมาณนึงสังเกตดูว่ายังมีอยู่นะ แต่ว่าช่วยเก็บไว้ให้นะคะ อันนี้เนี่ย skin tone สีสันออกมาเป็นหน้าเขาเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาชอบอยู่แล้วเนาะอย่างต่อมาค่ะคือเรื่องของการตัดขอบใดๆนะ ปกติเนี่ยเราจะเจอกับมือถือนะคะ จริงๆเมื่อก่อนก็เป็นแหละหลายๆรุ่นเนาะเวลาที่เราเนี่ยเห็นการตัดขอบแล้วมันมีการตัดแบบตัดฉึบเลย การตัดฉึบเนี่ยจะทำให้ความเป็นธรรมชาตินะคะ ของพวกปลายผมพวกนี้มันหายไป แต่สังเกตดูว่า vivo V30 5G ทำได้ดีมากเห็นไหมเขาเนี่ยจะคิดนะคะอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการแยกนะคะ layer ของบุคคลออกจากฉากหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดขอบเนี่ยมันจะดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เนียนตามากยิ่งขึ้น ส่วนต่อมาค่ะคือความเบลอด้านหลัง การเบลอด้านหลังเนี่ยสังเกตดูว่าอันนี้มันมีเส้นนำสายตาใช่ป่ะแต่ว่าความเบลอมันจะไล่ออกไปเว้ยเนี่ยเห็นไหมมันจะเบลอค่อยๆเบลอหนักออกไปด้านหลังนะคะทำให้ตัวแบบเนี่ยไม่เหมือนมาตัดแปะนะ ซึ่งมันทำได้แล้วในมือถือหมื่นกลาง ถ้ามือถือแพงกว่านี้แล้วทำไม่ได้เนี่ยน่าคิดแล้วนะสำหรับนาทีนี้นะคะ ทุกอย่างมีความคมชัดดีมากนะ เพราะว่าจะบอกว่า vivo จัดเต็มให้นะคะ เพราะว่าทั้ง 3 เลนส์ที่ให้มาเนี่ยความละเอียดระดับ 50 ล้านพิกเซลหมดเลย 50 ล้านพิกเซลหมดเลยโหดๆนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอุ้มพาไปดูรูปตัวอย่างกันดีกว่าว่าทำไมมันถึงสวยขนาดนี้อ่ะไปดูกัน งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มคุยกันนะคะ จากตัวอย่างภาพกันเลยดีกว่า จะบอกว่างี้ค่ะ เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าตัวนี้มาพร้อมกับเลนส์ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ทั้งหมด 3 เลนส์ด้วยกันค่ะ ประกอบด้วยกล้องหลัง 2 เลนส์นะ และกล้องหน้าก็ความละเอียดเท่ากันที่ 50 ล้านเนี่ยเท่ากันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะเลือกถ่ายนะคะ ที่กล้องหลังหรือว่ากล้องหน้า คุณก็จะได้ความคมชัดเนี่ยในระดับใกล้เคียงกันเนาะ แล้วก็ AI เนี่ยมันประมวลผลออกมาได้ดีมากๆเลย ทีนี้ค่ะอุ้มมาเริ่มจากตัวกล้องหลักกันก่อนละกันค่ะ กล้องหลักเนี่ยมีหลายภาพมากที่อุ้มถ่ายมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันใช่เลยอะอย่างแรกที่รู้สึกว่าใช่เลยนะคะก็คือโทนสีทุกคน โทนสีตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นแบบ VCS เนาะก็คือจะเป็น vivo Camera Bionic Spectrum นะ ตัวนี้เนี่ยจะให้นะคะค่าสีออกมาได้ตรงมาก ตรงกับที่ตาเราเห็นนะคะ ออกจะสดกว่าที่ตาเห็นอยู่ประมาณหนึ่งด้วยซ้ำค่ะ แปลว่าอะไร ไม่ว่าคุณจะถ่ายนะคะ ในที่แสงอาจจะแสงเยอะ ถ้าแสงเยอะเนี่ยมันให้เฉดสีที่ตรงอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าบางทีค่ะเราอาจจะถ่ายเนี่ยในที่แอบร่มนิดนึงเข้าไปอยู่ในตึกนะคะ หรือว่าอยู่ในที่ร่ม บางทีนี่มันอาจจะดึงนะสีสันออกมาไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าเจ้าเครื่องนี้ดึงออกมาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วตัวนี้นะคะก็ยังมีเลนส์ ultra wide คุณสามารถจะเปิดนะคะเลนส์ตัว ultra wide ตรงนี้คุณเลือกนะคะเป็นแบบ photo ใช่ไหมแล้วก็เลือกเนี่ยเป็น ultra wide ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องการจะถ่ายภาพนะคะ ในมุมมองที่กว้างนะ ตัวนี้ก็กว้างได้ถึง 119 องศาเลยทีเดียวที่ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ซึ่งมันดีมากๆทุกคน เพราะว่าปกตินะคะ หลายตัวที่ราคานี้ตัดออกนะทั้งการตัดเลนส์ ultra wide ออกเอยนะคะ หรือว่าความละเอียดเนี่ยอาจจะให้เนี่ยไม่ถึงที่ 50 ล้านพิกเซล เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราเอาไปถ่ายวิวหรืออะไรแบบนี้นะคะ อาจจะแบบรู้สึกว่าไม่ค่อยสวยนัก แต่ว่าตัวนี้ค่ะให้มาจัดเต็มนะ ทั้งในเรื่องของความละเอียดแล้วก็มุมมองอีกด้วยค่ะ ทีนี้อย่างหนึ่งค่ะคือเรื่องของกล้องหน้า กล้องหน้าตัวนี้ก็ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันค่ะ หลายๆ ครั้งนะอุ้มยังต้องมานั่งดูรูปแล้วคิดว่านี่มันถ่ายจากกล้องหลังหรือว่ากล้องหน้าวะ เพราะว่าในเรื่องของความคมชัดเอยนะคะ หรือว่าการประมวลเนี่ยเรื่องของ skin tone การเบลอฉากหลังนะคะ ก็สามารถทำได้ดีใกล้เคียงนะ อย่างภาพนี้แทบไม่ต่างกับใช้กล้องหลังเลยนะคะ ซึ่งเรียกว่าการที่ให้มา 50 ล้านพิกเซลเราไม่ต้องเลือกเยอะนะ เราใช้อันไหนก็ออกมาได้สวยเหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้อุ้มอยากให้ทุกคนเนี่ยไปดูตัวอย่างภาพอื่นๆเนี่ยที่อุ้มถ่ายมานะคะ ในเวลากลางวันกันนิดนึงละกัน ว่าถ่ายออกมาเป็นยังไง มิติเป็นยังไงบ้างสำหรับอุ้มเองเนี่ยถือว่าถูกใจมากๆในทุกภาพเลยงั้นไปดูตัวอย่างภาพกัน เดี๋ยวให้ลองดูวิดีโอนะคะ อันนี้เปิด 4K นะ แล้วก็เปิดกันสั่นด้วยค่ะ ถือว่าทำได้เนียนๆดูนะ เนียนๆดี แล้วก็ชอบตรงที่มันถ่าย 4K แล้วยังเปิดกันสั่นได้เนี่ยแหละ ปกติก็มือถือราคาประมาณนี้ไม่ค่อยทำนะ ก็โอเคแหละ อันนี้ถือว่าดีขึ้นมากเลย กล้องหน้าตรงนี้นะคะ ก็ถ่ายได้สูงสุดที่ 4K 30 fps นะ แต่ต้องบอกก่อนค่ะว่าถ้าใครนะจะเปิดโหมด Beauty นะคะ หรือว่าเปิดโหมดกันสั่นเนี่ย มันจะปรับมาที่ 1080p แบบอัตโนมัตินะ แต่ว่าโดยรวมค่ะ อันนี้ถือว่าไม่ได้เปิด Beauty นะ ทำได้ดีเลย แต่ว่าถ้าอยากให้เดินไปถ่ายไปทำ vlog นะคะ ก็ควรจะเปิดกันสั่นไว้นิดนึง ทีนี้เวลาเราถ่ายรูปนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายเฉพาะเวลากลางวันมีที่แสงปกติเนาะบางทีเราก็ถ่ายในที่แสงน้อยหรือว่าในที่มืดบ้างนะคะ vivo คิดมาให้เราแล้วด้วยการใส่ไฟ Aura Light Portrait 3.0 มาให้ สังเกตดูว่าในครั้งนี้นะคะ ก็มีการแยกเนี่ยตัวไฟเนี่ยออกมาจากโมดูลกล้องทำให้เนี่ยการใช้งานมันหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวแสงเองเนี่ยเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น นวลเนียนมากยิ่งขึ้นเยอะมากเลย แต่ก่อนจะไปเล่ากันต่อค่ะอุ้มพาไปดูคลิปนี้กันก่อนว่าอุ้มไปลองถ่ายมาระหว่างปิดไฟกับเปิดไฟมันเป็นยังไงกันบ้าง โอเค เดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดูนะ อันนี้ลองปิดไฟก่อนนะ 1 2 3 ปึ้ง ทีนี้เดี๋ยวจะลองเปิดไฟให้ดู นี่ เปิดปุ๊บเนี่ย เราได้นะว่าต้องการเนี่ยให้แสงหน้าเนี่ยประมาณไหน เราประมาณนี้ละกัน 1 2 3ทีนี้เดี๋ยวให้ดูความแตกต่างเนาะเริ่มจากแบบที่ยังไม่เปิดไฟละกันเนาะ จริงๆก็ถ่ายออกมาได้ถือว่าโอเคนะ ก็คือจัดการตรงเนี้ย skin tone ก็ยังสวยนะ ดึงสีสันออกมาได้ดี แต่ว่าเมื่อเรานะเปิดไฟปุ๊บจะดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะหน้าตานะจะแบบโอ้สดใสขึ้นมานะ แล้วก็ตัว skin tone เนี่ยถือว่าจัดการขึ้นมาได้ดีกว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลย และภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ อันนี้คือภาพตัวอย่างเวลาที่เราปิดไฟเนาะ จริงๆเนี่ย vivo ก็ทำออกมาได้ดี AI เขาคิดได้เก่งอยู่แล้วเนาะ แต่สังเกตว่านี่เห็นไหมตรงนี้เนี่ยแทบไม่เห็นหูเลยนะคะ นอกจากไม่เห็นหูแล้วก็รู้สึกว่ามันมี noise เนี่ยบริเวณตรงข้างๆหน้าตรงนี้ใช่ป่ะ ทีนี้ค่ะผมจะลองเปิดไฟดู ปึ้ง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหน้าเนี่ยมีความคมชัดทั้งหน้านะคะ แต่ว่ายังเป็นธรรมชาติอยู่ บางทีเราใช้ไฟอื่นๆนะคะส่องเข้าไป มันจะมีอาการแบบว่าฉ่ำวาวเกินเหตุนะ บางทีเราก็จะไม่ชอบเปิดแฟลชหรืออะไรแบบนี้ในการถ่ายภาพในเวลากลางคืนใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวนี้ช่วยได้เยอะมากเลย เพราะว่ามันไม่ได้คิดอย่างเดียวอะ่ะ มันไม่ได้แค่เปิดอย่างเดียว มันยังสามารถควบคุมได้แล้วมี AI นะคะ เข้ามาคลุมมันอีกทีนึงทำให้การประมวลผลนะคะ มันทำงานร่วมกันและออกมาเป็นภาพที่สวยงามนะคะ มีหลายรูปเลยที่อุ้มลองถ่ายออกมาอย่างนี้เนาะ ก็ดูมืดๆเนาะ พอเปิดไฟปุ๊บ อ้าวแจ่มขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เทคโนโลยีหลักๆนะนอกเหนือจาก AI นะคะ มันมีอยู่ 2 อย่างที่อุ้มเนี่ยประทับใจมากๆเลย อย่างแรกเนี่ยเป็นสิ่งที่เพิ่มเติมมาใหม่นะคะ ในครั้งนี้เลย ชื่อว่า Far Near Lighting สังเกตดูเวลาที่เราเปิดไฟ นะคะ มันก็จะมีความสว่างคงที่ใช่ป่ะ แต่ว่าในครั้งนี้ค่ะเขาเนี่ยคิดมาให้ เช่น สมมุติเนี่ยตัวกล้องนะคะอยู่ใกล้หน้าเรา มันก็ควรจะหรี่ไฟลงนิดนึงเนาะเพื่อไม่ให้มันจ้าเกินไป สมมุติอุ้มถือนะคะ มือถือเนี่ยออกห่างแบบหรือออกห่างตัวเองเนี่ยออกไปนะคะ มันก็ควรจะสว่างมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามันอยู่ไกลขึ้นใช่ไหมตัวนี้คิดมาให้อัตโนมัติปรับแต่ง real time นะคะ ก็คือเวลาเข้าใกล้ก็ dim ลงเนาะ เวลาเอาออกไกลนะคะ ก็สว่างมากยิ่งขึ้นแบบ real time เลย อันนี้คือโคตรเก่งนะทุกคน อันนี้คือสิ่งที่ใส่มาให้นะคะ อย่างต่อมาค่ะเป็นเรื่องของการปรับอุณหภูมิสีนะ การปรับอุณหภูมิสีตรงนี้นะคะ คุณสามารถกดเข้าไปเนี่ยที่ Portrait ตรงนี้นะคะ แล้วเลือกปรับได้ให้ทุกคนดูสีรอบๆด้านหลังตรงนี้นะคะ อุ้มเลือกได้เลยนะว่าอยากจะให้เนี่ยมันอมแดงฟืบหรือว่าอมเหลือง หรือว่าจะมาแบบขาวๆเลยนะคะ อยากให้มันอยู่กี่เคลวิน อันนี้ขึ้นอยู่กับเราเลยนะว่าต้องการเนี่ยให้แสงเนี่ยที่ได้ออกมานะคะ ประมาณไหน ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะไป match เนี่ยกับการใช้ในหลาย ๆ สถานการณ์นะคะ เช่น สมมติไปอยู่ในร้านอาหารเราก็อยากจะได้แสงที่มันเหลืองๆนิดนึงใช่ป่ะ หรือบางทีนะคะเราอยากจะตัดเนี่ยให้หน้าของเราเนี่ยมันสว่างหรือว่าขาวนะคะ เราก็จะดันเนี่ยไปที่แสงสีขาวมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้คือความเก่งเนี่ยที่ทาง vivo เนี่ยคิดมาให้ อุ้มมีตัวอย่างภาพเนี่ยให้ดูกันนิดนึงค่ะ ว่าระหว่างปิดไฟกับเปิดไฟเนี่ยมันต่างกันขนาดไหน เมื่อกี้เนี่ยพูดถึงเรื่องการถ่ายคนเนี่ยไปเยอะมากแล้วนะคะ มาดูถึงโหมดอื่นๆกันบ้างแล้วกันเนาะ อย่างแรกคือการถ่ายอาหารทุกคน อันนี้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับ Aura Light Food Mode นะคะ ไอตัวไฟ Aura Light Portrait 3.0 นะไม่ได้ดีเฉพาะถ่ายคน เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปถ่ายในร้านอาหารมันมืดใช่ไหมคะอุ้มก็เปิดไฟตรงนี้ช่วยได้ สังเกตดูว่ามันก็จะถ่ายออกมาแจ่มจะแดมแจ่มว้าวมากยิ่งขึ้นนะคะ สามารถทำหน้าชัดหลังเบลอได้สวยงามเลย แล้วก็การโฟกัส Food Mode เนี่ยทำได้ดีเลยนะ อย่างต่อมาที่อยากให้ดูอีกนะคะ ก็คือนี่คืองานวิดีโอ งานวิดีโอนะคะ ตัวนี้สามารถจะเปิดนะกล้องหลังเนี่ย 4K 30 fps นะคะ กล้องหน้าเองก็ได้ที่ 4K 30 fps เช่นเดียวกันนะคะ ก็ไม่ต้องบ่นแล้วนะ ใช้ได้นะคะ 4K ทั้งคู่ แล้วก็ยังสามารถเปิดกันสั่นที่ 4K สำหรับกล้องหลังได้อีกด้วยนะคะ ก็ไปลองเล่นกันดู และอย่างต่อมาที่ว่าดีมากๆเลยค่ะ ก็คือนี่คุณสามารถจะกดนะคะ ในส่วนที่เป็น watermark ตัวนี้ แล้วเลือก color adaptive border ค่ะ ยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันสมมุตินะ อุ้มเลือกนะคะ ถ่าย อุ้มจะถ่ายไปที่ตรงนี้นะ 1 2 3 ปึ๊บสมมติอุ้มถ่ายออกมาเสร็จปุ๊บนะคะ มันจะคำนวณให้เลยว่ากรอบเนี่ยตรงเนี้ยจะกลายเป็นสีอะไรนะ เดี๋ยวอุ้มจะลองให้ดูอีกช็อตหนึ่งนะคะ เอาสีน้ำเงินตรงนี้แล้วกันปึ๊บกรอบออกมาก็จะเปลี่ยนสีไปนะคะ อัตโนมัติแบบนี้ให้เลย แปลว่าการถ่ายภาพออกมานะคะ ตัวกรอบก็จะมีความหลากหลาย แล้วก็เล่นสนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ จริงๆยังมีอีกหลายโหมดนะคะ เช่นแบบว่าตัว Beat Portrait นะ หรือว่าจะเป็นการถ่ายวิวเอยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ทำออกมาได้ตอบโจทย์มากๆเลยทั้งงานภาพแล้วก็งานวิดีโอแหละ มาถึงเรื่อง performance บ้างดีกว่านะคะ หลังจากคุยเรื่องกล้องมาอย่างยาวนาน ถ่ายรูปดีแล้วเล่นเกมได้ไหมคำตอบคือเล่นได้นะทุกคน เจ้าตัวนี้เองนะคะ จะมาพร้อมกับชิปที่เป็น Qualcomm Snapdragon 7 Gen 3 นะ ซึ่งตัวนี้ถือว่าประมวลผลออกมาได้เป็นอย่างดีนะคะ อุ้มเนี่ยทดสอบกับเกม Free Fire มาดูการปรับแต่งอุ้มนิดนึงค่ะ เวลาอุ้มเล่น Free Fire เนี่ยมันขนาดไหนนะ อุ้มเลือกไปที่ Display เลือกไปสุดหมดเลยนะ Ultra High On High On มันทุกอย่างเลยนะคะ เล่นได้ลื่นไหลดีนะ สนุกด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าการ touch ต่างๆเนี่ยทำได้ดีการสัมผัสเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครยังรู้สึกว่าแบบเอ้ยอาจจะลื่นไม่พอใช่ป่ะ นี่เลยไปที่ตรงนี้นะคะ สไลด์เข้ามาในส่วนที่เป็น game mode ตรงนี้ คุณเลือกได้นะคะ จะเปิดเป็น battery saver นะ เป็น balance mode หรือว่าเป็นแบบ boost นะคะ แต่บอกนิดนึงค่ะว่าถ้าเลือกแบบ boost นะ ตัวเครื่องเนี่ยจะค่อนข้างร้อนเร็วขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ก็อาจจะเลือกเป็น balance ไว้แบบนั้นก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าตัวนี้เองนะคะ จริงๆก็มาพร้อมกับระบบที่เป็น cooling เนี่ย system ที่ขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะเวลาที่เราเล่นเนี่ยจะบอกว่าเป็นอีกเครื่องหนึ่งที่อุ้มรู้สึกว่าจับได้ถนัดมือนะคะ ถึงตัวเครื่องในสเปคมันจะบอกว่ามันเป็น 3D ใช่ป่ะ แต่ว่าอุ้มรู้สึกว่าค่อนข้างโค้งน้อยนะ ก็คือเดี๋ยวนี้ค่ะมือถือมันจะพยายามโค้งให้น้อยที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวมือถือเองเนี่ยจะดูแบนๆนิดนึงนะคะ เวลาที่เราจับเนี่ยก็จะอยู่ position ประมาณนี้เนาะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่อยู่ที่ 6.78 นิ้วค่ะ หน้าจอจะเป็น AMOLED Display นะคะ refresh rate เนี่ยดันได้สูงสุดที่ 120 Hz นะคะ แล้วก็ความสว่างสูงสุดจะอยู่ที่ 2,800 nit และสิ่งที่ชอบมากนะคะ กับการเล่นเกมบนเครื่องนี้รู้สึกว่าจับได้ถนัดมือดีนะ จอสวยด้วย และก็ความ performance ของมันเนี่ยถือว่าตอบโจทย์นะคะ ในกลุ่มราคานี้เลยนะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมนะ ก้อนใหญ่นะ แต่เครื่องเนี่ยเบานะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบชาร์จที่เป็น 80 วัตต์ flash charge แบตหมดนะ ก็ไปรีบชาร์จนะคะ แป๊บเดียวเนี่ยก็ออกมาเล่นต่อได้แล้วค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ RAM 12 กิกนะคะ มี RAM expansion มาให้แล้วก็ตัว RAM จะเป็น LPDDR4X นะคะ ส่วน ROM เนี่ยจะเป็น UFS 2.2 นั่นเองค่ะ ถ้าถามหมอสิ่งเดียวที่อยากจะบ่นเลยก็คือลำโพงยังเป็นลำโพงเดี่ยวอยู่นะคะ พอมาลำโพงเดี่ยวเนี่ยมันดันได้ 150%ก็จริงอะแต่ว่ามันอาจจะรู้สึกแบบเสียงไม่สเตอริโอเท่าไหร่นักนะคะ ก็ไม่รู้ว่า vivo เนี่ยจะปรับมาเป็น 2 ตัวเนี่ยเมื่อไหร่นะคะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยในการเล่นเกมเอยนะคะ หรือว่าในการใช้งานในมุมของ performance อุ้มรู้สึกว่าตัวนี้ทำได้ดีกว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลยนะ เหมือนที่บอกไปนะคะว่า vivo V30 5G เครื่องนี้จะกลายเป็นบรรทัดฐานจะเป็นมาตรฐานใหม่ของมือถือระดับราคาหมื่นกลางต่อจากนี้ไปค่ะ มีเลือกทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะคะ สีนี้นะ สีขาวมุกนะคะ แล้วก็มีอีก 2 สีค่ะ เป็นสีเขียวน้ำทะเลกับสี Night Sky Black นั่นเองนะคะ ก็แล้วแต่แนวทางแล้วกันว่าคุณชอบนะคะ ออกมาโทนประมาณไหนนะ วันนี้นะคะผมขอฝากไว้เท่านี้ละกันรับรองถึงความคุ้มค่านะ คุ้มแน่นอนนะคะอ๋อแล้วก็สำหรับใครที่อยากดูตัวโปรนะคะ ตัวโปรเนี่ยจะเพิ่มความเป็นไซส์เข้ามาเนาะก็จะสามารถใส่เนี่ยที่เป็นไซส์นะคะPortrait Style ได้ จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันเดี๋ยวมีรีวิวแบบจัดเต็มให้ดูกันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าหวังว่าจะสนุกสนานนะกับตัวนี้กันนะคะ ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีค่ะ